มีคำกล่าวที่ว่า เกลือมีค่าดั่งทองคำ ในอีสานมีการตั้งถิ่นฐานของผู้คน และมีการผลิตเกลือมากว่า 2,500 ปี ที่ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน เกลือเป็นสิ่งล้ำค่าสารพัดประโยชน์ มนุษย์มักตั้งถิ่นฐานในแหล่งเกลือ เนื่องจากเกลือมีความสำคัญในกระบวนการถลุงเหล็ก ซึ่งเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ของผู้คนในยุคเหล็ก ประการสำคัญ ร่างกายมนุษย์มีความต้องการเกลือเพื่อปรับสมดุลของเหลวในร่างกาย มนุษย์จึงมีนานาวิธีนำเกลือมาเป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่มากกว่ารสชาติ อีกทั้งเกลือยังเป็นวัตถุดิบสำคัญในการถนอมอาหาร เช่นการหมักดอง โดยเฉพาะการทำปลาแดก หรือปลาร้า ที่คนอีสานรับประทานจนกลายเป็นอัตลักษณ์ความเป็นท้องถิ่นอีสานเข้าไปในที่สุด ในอีสานพบวัฒนธรรมการทำเกลือมาแต่โบราณตามลุ่มน้ำต่างๆ เช่นบริเวณลุ่มน้ำมูลในจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดศรีสะเกษ ลุ่มน้ำเสียวในจังหวัดร้อยเอ็ด ลุ่มน้ำชีในจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดมหาสารคาม ในทางคติความเชื่อ การทำเกลือนั้นถือเป็นความศักดิ์สิทธิ์ มีพิธีกรรมเซ่นไหว้ในแบบของชาวบ้าน ที่ทำสืบทอดกันมาจนเป็นวัฒนธรรม โดยมีผีปู่ผ่านเป็นผีใหญ่ประจำลุ่มน้ำ
จะให้ผิดให้พลาดให้ พองให้รองเด่น เอาผ้าหวานสีผ้ามาให้พ่อใหญ่ แม่ธรณี
บ่อพันขันจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นแหล่งต้มเกลือที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของทุ่งกุลาร้องไห้ บริเวณโดยรอบของบ่อพันขัน ปัจจุบันยังพบเศษภาชนะดินเผากระจัดกระจายอยู่มาก ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าเป็นภาชนะที่ใช้สำหรับการต้มเกลือ
จากพ่อจากแม่เห็นมาแต่น้อยพุ่นล่ะค่ะ เห็นมาแต่น้อยๆแต่เป็นสาวสีดไปต้มเกีย ไปเอาฟืนดงพุ่นดงบ้านหนองฮีขี่เกียน ไปเอาฟืนน้ำเพลินเกียนโคก ขึ้นไปเอายกโคกขึ้นไปแบกฟืนออกจากว่าลมน้ำป้าไม้พุ่นละก็พากันไปต้มเกียกลับขึ้นไปไล่เกียขึ้นใส่ งานหน้าเป็นมันเป็นขันคันแท้เป็นงานหน้าก็เอาสา เอากีท่าสาน้ำขึ้นใส่เล่นให้มันเป็นเกลือเห็นไหม บาดนี้มันเป็นเกลือเข้มแล้วเฮากะว่าเฮาเอาคังไปย้อนจังซี่คันมันเข้มจังซี่มันก็ฟูขึ้นคังนั่น เข้มก็บังหันแล้วล่ะ น้ำมัน เข้มแล้วเข้มแล้ว เฮาก็เอาขึ้นมาใส่ห้างได้มาใส่อ่างก็ถ้าต้ม ยามมื้อเช้าถ้าต้มยามมันใส่อัน แนวต้มเกลือเฮานั่น ใส่สังกะสีต้มใส่หาอันเตาเกลือนั่น
เอาเตาออกจากอ่างมากรอกเลยเด้ห่วงมันบ่พับ
เอาน้ำมาไว้เด้อน้ำมาอาใส่ใส่
ไม่หมู่หัวหน้าเพิ่นกินน้ำ นี่มันจะเป็นฟอง ตอนเฮาบ่ทันต้ม
ต้มแล้วกันยามมื้อเช้ามื้อแลงก็แม่นพุ่นละทางพุ่นละทางอันช่วยเพิ่นเอา มาหาเกลือมาขายเอาบักพร้าวมาหาเอาขี้กระบองมาหาแลกเกียร์ ลางคนเพิ่นก็ได้ ผงชูรสได้แนวกินแนวอยากเป็นข้าวละซองข้าวหยังเป็นแนวกินเป็นขาไก่ใส่อันหยวกจังซี่ไป ก็เฮ็ดกินเฮ็ดอยากมากับพ่อกับแม่มาซาดนั่นล่ะมาเฮ็ดกินใส่นี่ก็แม่นเฮ็ดกินเฮ็ดอยากก็เอาเกลือนี่ล่ะเฮ็ดกินน้ำใส่เกลือสีเทาเฮานี่ล่ะสีเทาเฮานี่ล่ะ เกลือสีเทาเฮานี่มันดีอีหลีแต่ว่ามันหังบ่ขาวคือเกลือของทะเลดอกมันเป็นออกเป็นสีเทาๆแน่จังน้อยๆเป็นสีเหลืองแน่ คันขาปีแต่ที่แรกมันก็ขาวอยู่ขามปีมาอยากเหลืองแน่ อันเถอะคันเกลือบ้านเฮามันเฮ็ดปลาแดกมันสีแดงเฮาจกออกมามันแดง คันเกลือ มาจากที่ตลาดนั้นมันอยากแหล่เฮาจกออกมาใส่ลมมันสิมันถือมันก็แหล่ไหมฮะ
เกลือก็ส่วนมากก็จะไปซื้อฝั่งนู้นนะคะ เกลือที่เขาต้มเองเอามาทำแล้วมันก็จะหอม มันจะไม่ดำ กลิ่นมันก็จะธรรมชาติชวนกิน อันนี้ก็ได้เกือบปีแล้วค่ะ8 เดือนถึงจะเอามากินได้ ได้8 เดือนพอดีก็ตอนนี้ก็กินได้เลย ทำปลาร้าก็ทำเอง แล้วก็มีสมุนไพรบ้านเราแล้วมีข่ามีตะไคร้แล้วก็มีใบมะกรูด ก็มีหอมแดงมีกระเทียม มีมะขามเปียก แล้วก็มาแปรรูปอัดใส่กระปุกอะค่ะ เขาก็จะเอาไม่เอาไว้นาน เพราะว่าเราไม่ได้ใส่สารไม่ได้ใส่อะไรนะคะทำตามธรรมชาติของเรา แล้วก็คั่วให้มันได้ที่หน่อย มันจะได้เก็บไว้นาน ที่ทำแล้วก็เก็บไว้ได้ประมาณ2 เดือน กินได้ ถ้านอกจากนั้นมันก็จะไม่อร่อยอะค่ะ มันจะคายเครื่องนิดนึง เอาที่หัวเศษอะไรมันต้มเป็นน้ำปลาร้า ใส่ขวดให้กินอีก แล้วปลาร้าปลานี่ก็เราก็ต้องเอาตอนที่ หน้าเกี่ยวข้าวอะนะเขาที่เขาสามาที่เขาเก็บมา มันจะได้ มันปลามันอะข้าวใหม่ปลามันอะไรพวกเนี้ย มันก็จะดีกว่าตอนเราเอาปลาน้ำที่ตอนมันขึ้นใหม่ๆค่ะ
แป๋วเนี่ยล่ะ
เกลือเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่า และนำไปสู่การเป็นวัตถุทางวัฒนธรรมที่เชื่อมผู้คนในแถบลุ่มน้ำเสียว โดยเฉพาะในเขตบ่อพันขัน ให้มีวัฒนธรรม มีความเชื่อ และมีวิถีชีวิตที่คล้ายกัน การทำเกลือช่วงหน้าแล้งเป็นกิจกรรมที่ชาวบ้านในละแวกบ่อพันขันจากหลายตำบลหลายหมู่บ้าน ได้ใช้พื้นที่สาธารณะร่วมกัน ในภาษาอีสานเรียกว่า ลงข่วง ชาวบ้านในบ่อพันขันมีพื้นที่ส่วนกลางสำหรับชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์ในการต้มเกลือ เมื่อหมดฤดูการต้มเกลือ พื้นที่ดังกล่าวก็จะกลายเป็นหนองน้ำที่ชาวบ้านสามารถใช้ประโยชน์ทางการเกษตร และกลายเป็นแหล่งอาหารชั้นยอดของคนในพื้นที่ กล่าวกันว่าในอดีตเมื่อยามหน้าแล้ง คือตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนพฤษภาคม พื้นที่หลายพันไร่รอบบ่อพันขันนี้คึกคักไปด้วยผู้คน ชาวบ้านกว่าร้อยครอบครัวต่างพากันต้มเกลือเตาใครเตามันอยู่รอบๆบ่อน้ำ ซึ่งแห้งขอดลงเรื่อยๆตามฤดูกาล บรรยากาศสนุกสนานพร้อมด้วยกิจกรรมฆ่าเวลาต่างๆ เช่น การร้องรำทำเพลง การหุงหาอาหาร และการละเล่นต่างๆในท้องถิ่น เมื่อถึงยามค่ำคืน บางคนก็นอนเฝ้าเตาเกลือ รอคอยเวลาปล่อยให้ไฟในเตาทำหน้าที่ของมันไปจนถึงเช้า สำหรับชาวบ้านบ่อพันขัน เกลือเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากกว่าแค่เครื่องปรุงอาหาร เกลือคือชีวิต คือวัฒนธรรมที่แทรกซึมเข้าสู่วิถีชีวิตของชาวบ้าน และมีการสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน